เวลาเราเจอคำแปลกๆหรือคำที่ไม่เคยเจอมาก่อนในข้อสอบ TOEIC เนี่ยนะครับแต่มันลงท้ายด้วย ify มี trick ในการแปลอยู่ง่ายนิดเดียวเองนะครับก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนว่า ify เนี่ยมันคือ suffix หรือคำลงท้ายคำนะครับหน้าที่ของ suffix ก็คือมาเปลี่ยนแปลงประเภทของคำและ ify คือ verb suffix ตัวทำให้คำนั้นๆนะครับลงท้ายปุ๊บกลายเป็น verb ทันที ซึ่งความหมายของภาษาไทย ify ก็แปลง่ายๆ คือแปลว่าทำให้อ่าฉะนั้น trick ก็คือเวลาเราเจอคำใดๆก็ตามลงท้ายด้วย ify เนี่ยขอให้แยก ify ออกมาแล้วรากศัพท์ไปอีกทางหนึ่งนะครับถ้าเราเข้าใจหรือว่าพอคุ้นเคยได้ว่ารากศัพท์นั้นเนี่ยมันตรงกับความหมายของคำว่าอะไร เราก็แปลคำนั้นต่อได้ทันที มายกตัวอย่างกันกับคำแรกก็คือคำว่า clarify นะครับเจอคำนี้ปุ๊บแยกไปก่อนนะครับ ify อยู่ฝั่งนี้อ่าเป็นรากศัพท์ไม่เกี่ยวกับความหมายเพราะมันแปลว่าทำให้อยู่แล้ว clear เขียนคล้ายๆกับคำว่า clear นะครับ clear c l e a r clear หมายถึงชัดเจน ฉะนั้น clarify ก็แปลว่าทำให้ชัดเจนแปลไม่ยากเลยใช่ไหมครับ clarify อ่ะคำที่สองมาลองดูนะครับคำว่า purify แยกกันไปเลยครับ ify ความหมายคือทำให้อยู่แล้ว pure ข้างหน้า pur เหมือนกับคำว่า pure pure ที่แปลว่าบริสุทธิ์ไงนะครับฉะนั้นความหมายของ purify คือทำให้บริสุทธิ์แปลอย่างนี้ได้เลยนะครับแต่มันมีความหมายที่ smooth ขึ้นหน่อยก็คือทำให้บริสุทธิ์เนี่ยก็คือกลั่นกรองออกมาใช่ไหมกลั่นกรองเป็นอีกความหมายหนึ่งนะครับอ่ะคำที่สามครับ rectify คำนี้เจอบ่อยนะครับใน TOEIC ในเรื่องของเกี่ยวกับกฎหมายเลย rectify เป็นคำยาก แต่มันไม่ยากอย่างที่คิดแยก ify ออกมาแปลว่าทำให้ rect ข้างหน้ารากศัพท์ตัวนี้มาจากคำว่าอะไรครับเขียนคล้ายๆกับคำว่า correct ไง correct หมายถึงถูกต้อง ฉะนั้นความหมาย rectify ก็คือทำให้ถูกต้องตรงๆอย่างนี้เลยนะครับ แต่ความหมายแบบ smooth ขึ้นหน่อยก็คือแก้ไขปรับปรุงทำให้ถูกต้องนั่นเองและมาจบที่คำที่ สี่ ของวันนี้นะครับ คือคำว่า simplify simplify ลองเดาได้ไหมครับ เรามีเทคนิคแล้ว พอเดาได้ไหมว่าความหมาย simplify คืออะไร ก็แยก ify ออกมาก่อนและ sim ข้างหน้านะครับ sim ตัวนี้นะครับเขียนเหมือนกับคำว่า simple simple ที่แปลว่าเรียบง่ายอ่าฉะนั้นความหมายของมันคือทำให้เรียบง่ายทำให้ง่ายลงนั่นเองเห็นไหมครับว่า trick ในเรื่องของ part of speech การที่เรารู้ concept part of speech เรื่องของ suffix เนี่ยทำให้เราต่อยอดคำศัพท์ได้มากขนาดไหนนะครับและเราก็มีรายละเอียดแล้วก็มี trick อีกมากมายนะครับในคอร์ส TOEIC ของเรานะครับก็ตอนนี้เรามี full course เรามี intensive course แล้วก็ full package course ด้วยถ้าสนใจรายละเอียดยังไงก็ inbox มาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็มาในคลิปสั้นๆ มาสอนเทคนิคเรื่องของ ify ตรงนี้ยังไงก็ฝากติดตามในคลิปถัดไปด้วยนะครับก็ฝากเพจ SkyCoachMam แล้วก็เพจ TOEICKiller ไว้ที่นี้ด้วยไว้เจอกันครับผม